สวัสดีครับ อยู่กับผม Ackerman ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฉลองครบ เก้าสิบเก้า วันของเกม Cat Fantasy นั่นเองนะครับ โดยก็จะมีภารกิจล็อกอินต่อเนื่องนะครับผม ภารกิจพิชิตใจสโนนะครับ รับฟรีนะครับสโนสองตัวนะครับ แล้วก็กล่องเลือก Cashball เอส เอส อาร์ นะ โดยสโนตัวแรกนะครับ เราจะได้ในวันแรกเลยนะ ส่วนสโนอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะได้ในวันที่ สิบ นะครับ หลังจากล็อกอินต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีกิจกรรมวงล้อเสี่ยงทายนะครับ หมุนวงล้อสะสมแกนหลัก สิทธิ์รับฉีนะครับ ผีเสื้อในฝันฟรีนะครับ โดยการที่จะหมุนวงล้อเสี่ยงทายได้เนี่ยนะครับ เราต้องใช้นะครับคูปองคำอธิษฐานนะครับ ซึ่งได้จากกิจกรรมตามหาสุราดอกท้อนั่นเองนะครับ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ ถ้าหมดแล้วหมดเลยต้องรออีเวนต์หน้านะ ก็มีกิจกรรมต่างๆเข้ามามากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่คุ้มนะครับ แล้วก็ควรเล่นนะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมไหนบ้างนะครับ ที่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับภารกิจตามหาสุราดอกท้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกิจกรรมตีบอสนะครับ ผมก็อันนี้จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนมาตีด้วยนะครับ ผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ มีแต้มที่สูงนะครับ ติดอันดับต้นๆนะเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้เอาคูปองคำอธิษฐานนี้นะครับ มาสุ่มวงล้อนะครับ ผมเพื่อที่จะแลกแกนหลักของฉี่มานะสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับ ผมตู้เหมียวลุ้นสุขนะ กิจกรรมนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆข้ามนะครับ ผมเพราะว่าค่อนข้างเปลืองในส่วนของโอปอนะครับ คืออันเนี้ยเพื่อนๆต้องใช้โอปอหนึ่งร้อยนะครับ ผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งของที่ได้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมกับสิ่งที่เพื่อนๆเสียไปนะครับเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเกมนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอปอได้ หนึ่งร้อย ลูกแดงนะครับผม เพื่อนๆกดแค่ สอง ครั้งนะครับ ก็เหมือนเสียลูกแดงไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อย นะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นสนุกก็ไม่ว่ากันนะครับ สามารถเล่นได้ตามสบายนะ ก็สำหรับกิจกรรมต่อมานะครับ ลังเหมียว ก็กิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมรับเหรียญกระดาษนะครับ เป็นอ่าเหรียญแมวนะ อันนี้หนึ่งเหรียญนะครับ จะเปิดได้หนึ่งช่องนะครับผมโดยหนึ่งเหรียญกระดาษนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ โอปอนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้ใช้โอปอเปิดนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ เล่นไปตามภารกิจที่มีนะครับ ผมก็แลกเหรียญมาแล้วก็เอามาเปิดขำๆก็ได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดให้ครบทุกชั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะอาจจะขาดอีกนิดนึงนะครับ ก็สามารถกดเปิดได้นะครับ ผมตามสมควรนะโดยหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเปิดได้รางวัลใหญ่ของแต่ละชั้นนะครับ ก็สามารถเลื่อนไปในชั้นต่อไปได้นะครับ หรือว่าจะเปิดชั้นเดิมก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เลื่อนในชั้นต่อไปดีกว่านะครับ เพราะว่าของรางวัลก็จะดีขึ้นเนาะ ก็สำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวผมก็จะกดรับไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำภารกิจส่วนตัวละครนะครับ ผมให้ได้อีกเหรียญนึงมานะครับผมอ่าโอเค ตอนนี้ผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งภารกิจนะครับจะรีทุกๆวันนะครับ ผมเวลาตีห้านะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้ทุกวันเลยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ในส่วนของเพชรแดงเยอะมากนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะลองเปิดดูนะ อันแรกผมได้เป็นคูปองขายรวดเร็วมานะครับสิบอัน อันที่สองกับอันที่สามได้เป็นชิปนะครับผมแล้วก็จะมีคูปองนะครับแล้วก็แกนหลักนะครับผมแล้วก็ อ่าโอเคอันนี้ผมได้เป็นรางวัลใหญ่นะครับผมก็จะสามารถกดด้านขวาล่างนะครับเข้าสู่ชั้นถัดไปได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็จะเลื่อนมาชั้นที่สองนะ อันที่สองนะครับผมรางวัลใหญ่ก็จะเป็นอ่าพาไทยพิเศษนะครับผม ก็ยิ่งเพื่อนๆเจอรางวัลใหญ่เร็วเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีนะครับผมก็เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะก็อย่าลืมเข้ามาทำกันทุกวันนะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับทอยเต๋าเท่าที่ภารกิจให้มานะครับผมไม่แนะนำว่าให้ไปซื้อเพิ่มนะครับโดยใช้โอปอนะมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเพราะว่าคืออันนี้ก็คือได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มกับในส่วนของโอปอที่เสียไปนะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อมานะครับผมโหมดฝึกนะอันนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมเป็นการฝึกดูตัวละครใหม่นะครับว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมโดยเขาก็จะตั้งไว้ที่หกดาวนะครับผมอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ โดยหลังจากที่เพื่อนๆฝึกเสร็จแล้วในครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะได้โอปอฟรีๆนะครับผมหนึ่งร้อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test น้องข้าวให้ดูก่อนนะครับผม สำหรับน้องข้าวหรือว่าน้องไลท์นะครับผม passive นะครับก็คือ damage สุดท้ายที่ตัวละครพาโทสสีแดงสร้างนะครับจะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เมื่อเล่นคู่กับน้องแบ็กทรีนะครับหรือว่าชาดำนะครับก็จะได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว damage เสริมชาดำได้ดีมากๆเลยนะครับ โดย skill โจมตีปกติของน้องนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ที่สร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับเป็น damage บวกขยี้นะครับผมแล้วก็ติดเอฟเฟกต์ได้รับบวกขยี้แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนทับได้มากสุดแปดชั้นนะส่วนอีก skill หนึ่งนะครับคือรวงข้าวนะครับผมก็เป็น skill เดี่ยวเช่นกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็น skill ที่สร้าง damage นะครับผมใส่ศัตรูหนึ่งตัว โดยติดเอฟเฟกต์นะครับเปิดช่องโหว่นะครับซึ่งจะทำให้ ตัวที่ได้รับ debuff นี้นะครับจะไม่ได้รับผลป้องกันยั่วยุของเพื่อนนะครับแล้วก็ลด def ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดย ultimate ของน้องนะครับจะเป็นการเพิ่ม crit damage ให้กับเรานะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ skill แสงเจาะทะลวงด้วยนะหนึ่งครั้งนะครับผม หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถกดมารับโอปอลฟรีได้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยอันนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาลองอ่าเล่นฉี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับ passive น้องฉี่นะครับเสน่ห์ระบำผีเสื้อนะครับผมฝ่ายเราทั้งหมดนะครับจะได้ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะครับของ ultimate นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill โจมตีเดี่ยวของน้องนะครับจะเป็น skill โจมตีที่อ่า disarm นะครับหรือว่าห้ามตีนะครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งจะเป็น skill ตีลดเกจนะครับผม และสำหรับพลัง ultimate นะครับผมจะทำให้ฝ่ายศัตรูนะครับไม่สามารถได้รับแต้ม ultimate ได้นะครับผมเวลาเวลาใช้ skill นะ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเป็นตัวที่อ่า debuff นี่จัดมากๆนะครับผม ถึงแม้ว่า damage จะไม่ได้แรงมากนะ เดี๋ยวต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวงล้อเสี่ยงทายนะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมวงล้อเสี่ยงทาย ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ โดยใช้คูปองคำอธิษฐานนะครับ ผมที่ได้จากการตีบอสนะ ก็รางวัลหลักๆนะครับ ก็จะเป็นแกนหลักของฉีนะครับผม อันนี้ผมลองหมุนแล้วก็ค่อนข้างเกลือเลยนะผมผมก็ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ผมก็มีตั๋วคำอธิษฐานไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับ ผมก็เอาเท่าที่ได้นะ เป็นกิจกรรมฟรีนะครับ ผมก็เล่นได้สนุกๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ก็ต่อมานะครับจะเป็นภารกิจพิชิตใจสโนนะครับ สำหรับสโนนะครับจะเป็นแทงธาตุน้ำนะ สำหรับ passive นะครับพรหิมะขาวนะครับ เมื่อคุณสมบัติของตัวละครเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ ตนเองจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ต่อมานะครับหนึ่งเดียวพิฆาตพันนะครับผมได้รับเอฟเฟกต์ยั่วยุสอง turn และเพิ่ม def ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับ สำหรับต่อมาเป็น skill โจมตีนะครับผมหนามเยือกแข็งก็จะเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับผมตาม เอ ที เค นะก็เป็น skill โจมตีธรรมดานะครับผมและ skill ultimate นะครับผมคำมั่นนิรันดร์นะสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งคน สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี นั่นเอง ก็สามดาวนะครับเมื่อโดนโจมตีก็จะได้เอฟเฟกต์อดทนนะครับผมเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะ ซ้อนทับสูงสุดสามชั้นนะครับผมแล้วก็ที่ห้าดาวนะครับจะ เมื่อถูกโจมตีนะครับในสถานะที่ตัวเองยั่วยุอยู่นะครับก็จะได้การโจมตีโต้กลับนะครับผมสองครั้งนะครับผมมากสุดต่อ turn นะ สำหรับการได้รับสโนว์นะครับก็ง่ายๆนะครับแค่กด login นะครับก็ได้ไปเลยนะครับในวันแรกเลยนะ อ่าผมก็ได้มาแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ จะได้ตัวละครสโนว์อีกทีนะครับในวันที่สิบนะครับผมของการ login นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์นะครับผมฝากกดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ